เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับสำหรับคู่นี้ครับนัดชิงชนะเลิศ ยู สิบหก ครับ
ดอกบัว ปะทะกับดอกกุหลาบครับวันนี้
ใช่ครับถือว่าอ่ะมีมี story แล้วหนึ่งหมายเลขสี่ครับพิรนัทบัวเนียวหมายเลข
ครับผม ปทุมคงคาเนี่ยอาจจะขาด
โค้ชพานุพงศ์เหลี่ยมพิมายนะครับและเรียงกันหน่อยนะครับทางด้านทางสวนกุหลาบครับกำลังรวมพลครับ
ทีม manager รวมพล
แก้วจอหอโค้ชนิวัฒน์หัตถครับ ทางฝั่งโค้ช
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่ม battle ครับคู่ระหว่างปทุมคงคาครับพบกับทางด้านสวนกุหลาบวิทยาลัยครับพีรทัศน์ ยัดมา พีรณัฐ คืนกลับไปครับพีรณัฐแล้วแล้วให้ตามช่องธีรเทพธีรเทพลองวางดูโหทักทายแรกครับแล้วขึ้นมา จักรพันธ์พรหมวิภาหักข้อมาข้างในไม่ถึงครับอนุชาลูตามายืนขออยู่ครับแล้วยังได้พลิกแล้วลองตวัดยิงก็เข้าซองครับ
แต่มุมครั้งที่สองแล้วนะครับของทางด้านสวนกุหลาบครับคนเดิมครับ
วางเข้ามา เสาไกลแล้วได้จอดจอดตรงนี้ก็หนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห ขึ้นนำไวเลยครับทางสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
โอ้แล้วเป็นประตูที่มาจากเตะมุมครับลูกเซตพีซ กองจับมา
โอ้แล้วเจ็บครับ
เหมือนโดนกระแทกครับทางด้านปทุมคาครับโอ้แล้วแตกเลยครับ โอ้เป็น
โอ้โห
พิรนัทโบเนียวนะครับที่ทำประตูให้สวนกุหลาบดูภาพช้าหน่อยครับ เปิดมุมไปเรื่อยไปเสาสองครับครั้งที่สองแล้วทำเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ได้หม่งตั้งกลับมาแล้วขึ้นหม่งสะบัดโอ้โหบอลกดลงพื้นดูภาพอีกมุมครับ
ต้องชมวชิรวิทย์แหละครับเปิดไปจุดซ้อมเลยครับ แล้ว
แล้วหม่งชงมาสะบัดได้สวยเหมือนกันครับพิรทัศน์ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับวางมาหม่งตั้งตรงนี้ครับ
อืมนี่แหละครับจังหวะสะบัดครับศีรษะไปโดนกันครับ
จังหวะนี้ไม่ฟาวล์นะเพราะว่าเหมือนพีรนัทเนี่ยสะบัดไปที่บอลก่อนนะครับแล้วก็ถึงไปโดน
เป็น ใช่ครับเป็นจังหวะที่พยายามจะสกัดเลยครับ แล้วศีรษะเนี่ยไปกระแทกกันจังหวะหลังจากที่บอลมันผ่านไปแล้วครับจิ้มต่อมา ด้านข้างขยับเติมขึ้นมาครับแล้วจะลุยไปครับ ฝากมาสั้นๆแล้วโดนแท็กตรงนี้ต้องได้ฟาวล์เลยครับ พยายามจะขอมากกว่าฟาวล์และได้ใบเหลืองด้วยครับ
ถือว่า
จักรพันธ์วางเข้ามาเสาแรกแล้วโอ้โห เข้าไปเลยครับ โอ้โหแล้วที่วิ่งดีใจเนี่ยเป็นทีพบไทยทวีทรัพย์นะครับ เอาครับหนึ่งหนึ่งครับปทุมคากลับเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นลูกขายกันเลยนะครับแต่ฝั่งปทุมคาเนี่ยเป็นฟรีคิกครับโอ้แล้วหยอดมาเป็นจังหวะโหม่งโดยตรงครับโอ้โหเงียบๆทั้งเกมครับทางด้านทีมพบไทยทวีทรัพย์ดูครับจากพาพวิภาแล้วดูสะบัดของทีมพบไทยทวีทรัพย์ครับก็สูงที่สุดในทีมนะครับปทุมคาขึ้นหม่งเสาหนึ่งครับหายเลยครับโอ้โหต้องชมด้วยครับจากพาวิภาต่างตรงนี้ครับดูครับสะบัดของทีพบโอ้โหได้แต่มองครับทางด้าน
คุณากรอินขวัญ ธนกิจมีบุญมากพลิกได้ครับ ป้ายต่อมาพัชระทองดีพัชระโดนรวบได้ฝาอะไรครับ
โอ้ต้องระวังครับโอ้ดีครับ
โห ลูกที่โดนก็หมดสิทธิ์จริงๆเลยครับปิยวัฒน์จงมงคลเสถียรซ้าย ทาวิน เปิดโค้งเข้าไปแล้วตกตรงนี้ได้ไหมสามจอจอ จักรพันธ์พรหมวิภาครับ สองเซตพีทของปทุมคาสองประตูครับ
คราวนี้ย้ายมาเป็นฝั่งขวาครับเอาเท้าซ้ายเปิดของทาวินชัยเชษฐ์อาจจะไม่ได้เป็นการหม่งโดยตรงครับแต่ดูภาพช้ากันหน่อยครับ ยกซ้ายมาแล้วสะบัดตรงนี้ต้องปัดนะครับปิยวัฒน์แล้วเข้าทางจักรพันธ์พรหมวิภาครับโอ้โห ตวัดจ่อๆเข้าไปแล้วปทุมคาออกนำครับดูอีกครั้งครับภาพช้าตรงนี้ยกมาเนียนมากครับแล้วดูเขาเสยโอ้โหทำให้ปิยวัฒน์เสียจังหวะแล้วตรงนี้เข้าขวาตวัดได้แต่มองอีกแล้วครับสองหนึ่งครับ
พีรณัฐ ป้ายมา ให้ชินพงศ์เปิดเข้าไปลุ้นอ้าวแล้วเคลียร์พลาดลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้แล้วจังหวะสองเป็นพัชระทองดีที่เคลียร์มาได้ครับ ตรงกลางยังเก็บได้ลองยิงไกลดูเข้าซองมีกระชอกเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีใครตรงนั้นของสุกุหลาบ ดารุเดชกันโอภาส ทุ่มมาโอ้โหแล้วเข้าทางชินพงศ์บุญมากวางเข้าไปธีรเทพรัฐาพลโอ้โห เหมือนจะดารุเดชกันโอภาสหลบมาได้หนึ่งครับดารุเดชให้มาวชิรวิทย์แล้วเกมด้านข้างเปิดแล้วครับชินพงศ์ชินพงศ์บุญมากพยายามจะไปแล้วต้องวนออกมาชินพงศ์ยัดเข้าไปแล้วได้โบกโอ้โห ไม่ได้ครับทางด้านนิติกรสอนพินิจ
เอาอีกแล้วครับธนชิตพบุญมากครับบอลจากด้านซ้ายของเขาครับสิบสี่ของสวนกุหลาบครับดูครับวนได้แล้วเข้าขวาข้างถนัดได้ตักมา วิ่งไปขวาอย่างนิติกรสอนพินิจขึ้นมาโอ้โห ถือว่าเต็มๆแล้วนะครับตรงนี้แต่แค่ไม่ตรงกรอบนั้นเองครับ
พีรทัศน์ ทุ่มยาวเข้าไปลุ้นในกรอบเลยครับพีรทัศน์ปทุมแล้วดาบสองยิงโอ้โหไม่ได้ครับหลุดกรอบใช้ความเร็วเติมขึ้นมาเลยนะครับชินพงศ์บุญมาก คืนกลับมา วชิรวิทย์วชิราวิทย์พยายามจะไปแล้วลองปั่นดูครับโอ้โหวชิรวิทย์ครับยังข้ามคานออกไปครับจังหวะจบครั้งนี้ของเจ้าตัวครับ
เกือบตีเสมอได้ครับโหเดี๋ยวจังหวะนี้ก็น่าลุ้นจริงแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดครึ่งแรกไปเลยนะครับดูครับความสามารถเฉพาะตัวของวชิรวิทย์ครัวนาเสรีครับเข้าขวาลองยิงหูย หุบช้าไปนิดครับ หมดครึ่งแรกครับเป็น สองประตูต่อหนึ่งครับที่ปทุมคาโดนฝั่งสวนกุหลาบออกนำก่อนนะครับหนึ่งลูกของสวนกุหลาบเนี่ยเป็น
โอ้แล้วจ่ายไม่ดีครับตัดได้อนุชาลู่ตาม ปล่อยแล้วลองซัดดูก็ยังหลุดกรอบครับรูปร่างเสียเปรียบกว่าเลยครับตัดได้ครับสวนกุหลาบ เงยหน้ามองข้างหน้าได้ครับชินพงศ์ ชินพงศ์บุญมากหักเข้ามาธีรเทพไม่ได้ครับธีรเทพรัฐาพล
โอ้แล้ว ได้แต่มุมต่อครับ โอ้ตรงนี้เจ้าตัวเสียดายเลยครับขึ้นมาด้านซ้ายครับแล้วเป็นชินพงษ์บุญมากอีกแล้วครับสูงเส้นแล้วหักกลับมาชัวร์ๆแล้วครับจับขวายิงซ้ายโอ้โหใครครับนั่น
โอ้โห เป็นสิบเก้าครับ
โอ้โห เป็นอาชิระวรลัยครับ
วางยาวเข้ามา ขึ้นมาหมดแล้วครับสวนกุหลาบอยู่ในแดนปทุมคาเนี่ย
โอ้แล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์เลยครับจังหวะเดี๋ยวเด็กอนุภาพแตะบอลหนีได้แล้วครับ เอาเองหรือเปล่าครับอีกครั้งหนึ่งของธีรเทพแต่ไม่น่าได้แล้วครับเพื่อนขอบ้างครับทางด้าน หมายเลขสองครับนิติกรสรพินิจ เดี๋ยวเด็กการอนุภาพมาคุยกับโค้ชครับ น่าจะมีให้เล่นลูกอะไรหรือเปล่าครับลูกแบบนี้ฟรีคิกตรงนี้ครับ
นี่ครับ
อ่ะครับเดินมา
คุยกันแล้วครับ ดึงไม่เปิดจังหวะแรก ตัวสองไม่เอาเป็นลองดันเลย โอ้โห ลูกสูตรครับ แล้วทำได้ครับ โอ้มาครับสองสองครับสวนกุหลาบวิทยาลัยกลับเข้าสู่เกมครับ โอ้และเป็นนิติกรสอนพินิจนะครับที่ยิงเข้าไปครับเมื่อสักครู่
พวกเขาทำได้ครับตีเสมอได้แล้วครับทางด้านสวนกุหลาบวิทยาลัยดูครับช้าหน่อยครับ ลูกสูตรครับโอ้โหหลอกสองสามชั้นครับแล้วเป็นขวาของนิติกรสอบนิดบอลตกพื้นโอ้โหแล้วตะบงกิ่งพุษาไม่ไหวจริงครับดูครับโยกหลอกของปกป้องวิ่งหลอกของวชิรวิทย์แล้วขวาของนิติกรสรพินิจบอลโค้งแล้วโอ้โหเสียบเสาเข้าไปครับรัตพงศ์ไม่ถึงจริงๆครับ
โอ้โห น่าจะต้อง แก้คืนเหมือนกันแหละครับโค้ชพานุพงศ์ครับแล้ววางยาวขึ้นมาครับ จักรพันธ์แล้วได้มองโอ้โหหลุดเสาครับ
โอ้
ของกลับมาครับ แล้ว แย่งกันไปแย่งกันมาสุดท้ายไม่ฟาวด้วยครับเข้าทางจักรพันธ์วางขึ้นไปให้ทีพบไทยทวีทรัพย์ในกรอบแล้วโอ้โหปิยวัฒน์ออกมาแล้วก็นอนเล่นหน่อยครับปิยวัฒน์ปิยวัฒน์โอ้โหแบบนี้ มองไปถึงจุดโทษเลยหรือเปล่าครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ
โอ้โห
เท่ากันสองต่อสองครับ นัดชิงชนะเลิศ แฟนๆของสวนกุหลาบครับโอ้โหวันนี้ก็ตามมาเชียร์กันหนาตาเลยนะครับ กล้องนี่อาจจะไม่ได้จับมามากสักเท่าไหร่นะ เท้าทั้งสองข้างห้ามออกมานะครับ จะทำได้ดีขนาดไหนครับเพชรภูดลวิ่งมาซัดโอ้โหเสียบเสาแบบนี้ก็หมดสิทธิ์เซฟเลยครับ จองอยู่พักใหญ่เลยครับนิติกร วิ่งมาซัดโอ้โหไป มุมเดียวกันเลยครับ ทางด้านนิติกรสอนพินิจครับ ทีพบดวลกับปิยวัฒน์ไม่มีปัญหาครับทีพบไทยทวีทรัพย์ครับ ธีรเทพครับวิ่งมาซัดโอ้โหไปทางซ้ายครับ ยิงค่อนข้างแรงเลยนะครับแล้วเป็นตัวเอ็มครับผมรู้ความหมายด้วยครับทำให้แฟนตัวเองครับธีรเทพครับ
แน่นอน
สุดหล่อคนนี้ครับธีรเทพรัฐาพลครับ จักรพันธ์จักรพันธ์โอ้โหทางซ้ายเหมือนกันครับ โอ้ไปถูกทางด้วยนะครับทางด้านปิยวัฒน์แต่ว่ายิงดีครับจักรพันธ์พรหมวิภา ปกป้องครับ วิ่งมาซัด เข้าไหมครับ ไม่มีปัญหาครับทางด้านปกป้อง
หลงทางไปเลยครับ
เท้าเอวยืนมองอยู่ครับสลัดเดิมสลุงวิ่งมาซัดโอ้โห ขวามือบนครับลูกนี้สลัดเดิมสลุง โอ้มีส่งสัญญาณให้ไปทางซ้ายนะครับรัตพงศ์ ดารุเดชครับ ขยับแล้ววิ่งมาซัดขวาบนครับแล้ว
ได้ครับเข้าครับโอ้ยผู้ตัดสินริมเส้นชี้ให้เข้านะครับ
ได้ครับ ได้นะครับโอ้โห โอ้โหขนลุกครับ
โอ้ยใจหายเหมือนกันครับ
ดูครับ
บอลเด้งคานแล้วดูว่าภาพมุมนี้ชนคานแล้วเด้งโอ้โห
โอ้เข้าชัดเจนครับชัดเจนครับ
เข้าไปหลายลูกเลยครับแบบนี้
ต้องเข้าก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปลุ้นต่อครับ อนุชารู้ตามมองแล้วครับ วิ่งมาซัด ตรงกลางนั่นแหละครับ
นิ่มๆเลยครับอนุชารู้ตามครับโอ้โหมีหลอกด้วยหน้าเท้าแล้วก็สายตาเลยครับโอ้โหแฟนๆนะครับ ตอนนี้โยนความกดดันไปให้ฝั่ง
วัชิรวิทย์ครับครูวงวัฒนาเสรีครับ
ถ้าเซฟจะทำให้ทีมเป็นแชมป์ทันทีนะครับทางด้านรัตพงศ์กิ่งพุษาจะดวลกับทางด้านวชิรวิทย์คูวงศ์วัฒนาเสรี เข้าเพื่อไปต่อครับถ้าไม่เข้าจบเลยครับ
จะ
กดดันอย่างเงี้ยแล้วคนยิงที่หลัง
จะจบตรงนี้เลยหรือไม่ครับ เกมวันนี้ความกดดันมหาศาลมากๆนะครับ วชิรวิทย์ โดนเสียงโห่เล่นงานครับแฟนๆปทุมคงคา วชิรวิทย์ วิ่งมาซัดโอ้โหแล้ว ชนสามเหลี่ยมออกไปครับ โอ้พลาดครับวชิรวิทย์ โอ้โห แล้วเป็นทางด้านปทุมคงคาครับ ที่ได้แชมป์ไปในวันนี้ครับ
ดูครับช้าเลยครับหมุนจังหวะ โอ้โห คนที่ห้าของสวนกุหลาบพลาดครับวชิรวิทย์ คงวนาซีแล้ว เต็มคานเลยครับ โอ้ ดูอีกครั้งเลยครับ
โอ้โหพุ่ง
ก็ จบเกมเลยครับ เป็นทางด้านปทุมคาครับเอาแชมป์ไปครับโอ้โหผู้รักษาประตูวันนี้ทั้งสองทีมไม่มีใครเซฟครับเป็นการยิงพลาดของผู้เล่น ให้กำลังใจน้องๆสวนกุหลาบวิทยาลัยด้วยนะครับ วันนี้ก็สู้สนุกแล้วครับมาตีเสมอได้ในช่วงท้าย แต่ก็มาแพ้จุดโทษเลยครับน้องๆก็เสียดายกันแล้ว ก็เป็นฝั่งปทุมคาแล้วที่ เฮฮาแล้วตรงนี้
อารมณ์มันคนละขั้วจริงๆครับ โหแล้วคนที่เสียใจสุดวันนี้ก็ต้องเป็นคนนี้แหละครับวชิรวิทย์ครับ
นี่ครับ
อู้ในเกมก็เป็นทุกอย่างให้กับทีมแล้วครับทั้งรับทั้งลุกทั้งปั้นเกมครับวชิรวิทย์ อู้แต่มาพลาด จุดโทษครับน่า สงสารครับก็ต้อง ขอให้กำลังใจด้วยครับวชิรวิทย์ครับอนาคตยังอีกไกลเลยครับ